ทุกคนเราเอาภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวเปิดตัวไรเดอร์มาให้ชมกันนะจ๊ะ งานบนเวทีเริ่มแล้วมาดูกัน
เฮ้ย เอาเปิดทางเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเค
พี่โน่เป็นไรอ่ะ พี่โน่
อันนี้ท่าอะไร ฮะ
เป็นท่าเรียกแขกที่บ้านใช้กันครับ
เรียกทีท่าพี่โอคือ
ไอ้สับขาหลอก
อ๋อสับขาหลอกสับขาหลอก
ครับ
สองคนที่ผ่านนะฮะแต่ผมจะให้ผ่านไปไม่ได้เพราะผมยังไม่เห็นของฟรีน เห็นไหมเนาะต้องเห็นนิดนึงแล้วพี่กังฟูเอาสักหน่อยหนึ่งนะ ถ้าพร้อมแล้วเพลงมาครับ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ อันนี้ผมเหมือนใจ